สวัสดีค่ะ วันนี้แรมจะมาทำที่แบ่งริบบิ้นนะคะ ด้วยกระดาษแข็งนะคะ ก็คือว่าใช้ได้จริงนะคะ ก่อนอื่นเลย เราเตรียมกระดาษแข็งมานะคะ วันนี้แรมทำไว้เป็นที่แบ่งริบบิ้นเบอร์สองนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ ก็คือตัดเอาความยาวสักประมาณหกนิ้วขึ้นไปนะคะ แล้วแต่เรา หกนิ้วถึงแปดนิ้วก็ได้นะคะ ความกว้างเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เราเลย ก็วัดให้เนี่ยนะคะ ให้ตรงให้ตรงกันก็คือว่าให้พอดีกับริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเบอร์อะไร ความกว้างเท่าไหร่เราก็วัดมานะคะ วันนี้เบอร์สองก็ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะคะ ตัดช่องให้ตรงกันนะคะ ทำเป็นสักสี่ช่องนะคะแบบนี้ค่ะ ใช้ใช้มีดคัตเตอร์นะคะนะคะ เจาะ เจาะตรงขอบนี้ให้พอดีด้วยนะคะ แต่อันนี้แรมทำไม่พอดีนะ เกิดอุบัติเหตุจากมือข้อมือซ้นนิดหน่อยนะคะ ก็เลยเจาะไม่ตรง เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงกลางวัดให้ตรง วัดให้ตรงกัน คือว่าแบ่งครึ่งให้ตรงกันนะ เนี่ย แล้วก็เจาะรูนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ แล้วก็เอามาใช้ได้เลย เดี๋ยวจะทำวิธีใช้ให้ดู อันนี้มันไม่ตรงนะ เดี๋ยวเอา เอาที่ตรงดีกว่านี่ นี่นะคะ ร้อยริบบิ้นเลย ไป ไปตาม เอาด้านไหนดีเอ่ย เดี๋ยวนะ ด้านนี้ก็ได้ นี่นะคะ ด้านนี้ดีกว่าค่ะ <laughs> นี่ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะเนี่ย ถ้าหลวมนะคะ ริบบิ้นจะไม่เท่ากันเลย นี่ก็หลวมนิดนึง นี่นะคะ จากนั้นให้ปลายผมนิดนึง จากนั้นนะคะ ใบมีดหักก็ได้ไม่หักก็ได้ แต่ส่วนมากแรมจะไม่ค่อยหักนะ ดูมาข้างหลังนะคะ จะมีรูนิดนึงที่เราเจาะไว้ เรากดไป กดริบบิ้นให้ให้แนบๆด้วยนะคะ แต่ก็ระวังมือด้วยนะ ถ้าเด็กๆทำอาจจะอันตรายได้นะคะ นี่ค่ะ เจาะไป เจาะไปให้ตรง กดริบบิ้นไว้ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ใบมีดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ใบมีดไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึง ถ้าถ้าเราจะใส่ใส่ใบมีดยาวๆเลยจะจับถนัดกว่าเนาะ นี่ค่ะนะคะ แล้วเราก็ดึงริบบิ้นมา จะเลื่อนนะคะ จะเลื่อนหมดแล้วจับอย่างนี้ไว้ได้ จับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็ระวังมือด้วยนะคะ จับแบบนี้แล้วก็ดึง ที่จริง เราไม่ได้ใช้แบบนี้นะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ ให้หงายมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ แรมดึงแบบนี้เลย นะคะ นี่ค่ะ ดึงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใช้เอ่อความยาวเท่าไหร่ก็ได้เนาะ เราดึงไป ส่วนมากแรมจะดึงหมดม้วนเลยนะ จะเป็นม้วนเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ม้วนใหญ่นะ แรมจะใช้เนี่ยประมาณนี้ แรมจะดึงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดม้วนแล้วก็เอามาพันกระดาษเอาแบบนี้นะคะ คือตรงเนี้ย ต้องเจาะให้มันพอดีเนาะ ไม่งั้นเราจะลำบากนิดนึง เราก็ กดไว้แบบเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ นะคะ ก็ใช้ได้จริงนะ แต่เราก็ดัดแปลงนิดนึง คือตรงนี้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเราเลย แต่ <laughs> วันนี้คือหักมานะคะ ลองหักดูจะไม่ถนัดนะคะ ก็ เราก็จะแบ่งมา นี่ค่ะ แบ่งมาแล้วเราก็จะเอามาตัด ตัดเป็น สมมติว่าเราจะมาพับ เชอร์รี่สับปะรดอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ ตัดไว้ได้เลย ตัดไว้เยอะๆเลยนะคะ ก็พับทีเดียว นะคะ ลองทำดูนะคะ ที่แบ่งริบบิ้นด้วยกระดาษแข็งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ